สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรพไดดวงงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6.3 วันนี้โรงเรียน Anuban Phitsanulok ของเราได้มีการจัดกิจกรรม เฉลิมฉลองต้อนรับสู่ประชาคมอาเซียน ภายใต้คำขวัญที่ว่า 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม โดยมีผอ.ประพฤติสุขใยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 มาเป็นประธานเปิดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ท่าไร่รำก็งดงามเช่นเดียวกันนะคะ สิงโต ค่ะนะคะ ก็จะเป็นเรือนเสี้ยวแล้วก็ล้อมด้วยลานดาวนะคะดาวนั้นก็สวย ค่ะปรบมือหน่อยค่ะนักเรียน
ครับ เรียนจากเกรด A4 นะครับ A4
นะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการสุรินทร์มั่นประสงค์ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาโรงเรียน Anuban Phitsanulok ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีและขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี รับฟังคำกล่าวรายงานด้านบนเวทีนะคะและกล่าวเปิดกิจกรรมการเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไปค่ะ
ผมนายสุรินทร์มั่นประสงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok ในนามศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียน Anuban Phitsanulok ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน การเฉลิมฉลองการเข้าสู่ ประชาคมอาเซียน ของศูนย์อาเซียนศึกษา
โรงเรียน Anuban Phitsanulok คณะผู้บริหารเครือข่าย หน่วยงานในตำบลหัวรอ ท่านผู้มีเกียรติ คณะครูและนักเรียนที่รักทุกท่านครับ รู้สึกยินดีและก็มีเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานในกิจกรรมการเฉลิมฉลองการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในวันนี้เป็นอย่างยิ่ง จากการกล่าวรายงานของผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก จะเห็นว่า อาเซียนหรือประชาคมสหประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้กำหนดมาณวันนี้ถึง 48 ปี และตลอดเวลาที่ผ่านมา อาเซียนได้เกิดความร่วมมือ รวมทั้งมีการวางกรอบความร่วมมือ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง รวมถึงความมั่นคงของประเทศสมาชิก และในปีพุทธศักราช 2518 ปีนี้ซึ่งกำลังจะสิ้นไป อาเซียนได้วางแนวทางการก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ ภายใต้คำขวัญ 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม One Vision One Identity One Community ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะนักเรียนปรบมือดังๆนะคะ ค่ะนะคะ
ไทยกลองยาว pronounced. It's a long drum. It used in Thailand. It is generally slung over the shoulder and played with your hands. It has a wooden body.
A pleasant day to all. Today, we were going to show you some moves and sing you some songs in Tagalog and English. First, we're gonna sing one Tagalog rhythm. Next, a guitar rhythm song, and the last an English song, Delicious. Ladies and gentlemen, let us all welcome the kindergarten 2.1 MEP Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. สวัสดีค่ะ Minggalaba, Suasade, Kumusta, Selamat datang, Selamat Mabuhay. We are from kindergarten 2.1 MEP class of Anuban Phitsanulok School. We are Quack, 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 quack. Cry genie, your best friend. When you need me, I'll be here.
Gonna spend my life being a goer.
เชื่อมโยงต่อกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อกันเลย ไม่ว่าจะเป็นดินแดนจากทะเลไกล จากท้องฟ้า นะคะมีการเชื่อมต่อเข้ากันทั้งหมด
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พิธีเปิดก็ใกล้จบลงแล้ว การแสดงต่างๆ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทั้งหมดนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปรวมกันอยู่ข้างบนเวทีค่ะ
มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ